เสร็จแล้วทุกคนเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบเรานะคะ นี่ก็คือฮอทดอกนะคะ นี่ก็คือหมูยอ นั่นก็คือเราตำพริกตำกระเทียมไว้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือหมูหมูบดของเรา อันนี้ก็คือผัดกะเพรา ผักกะเพราใบกะเพราอะล่ะพี่น้องมาจ้ะ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวมาน้ำมันนิดหน่อยนะคะมาใส่หลาย น้ำมันกระเบิดพอดี น้ำมันเบิดจ้า เออ ได้แค่นี้แหละ เออ แล้วก็ให้กระทะมัน ไม่ต้องใส่น้ำมันหลาย เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันหลายมันก็สิ มันแล้วก็เอานี่ลงไปค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็ลดไฟ แฮม แล้วก็ เอาหมูลงไปนะคะ หมูที่เราเตรียมนี่แหละจ้ะ เอาลงมาผัด เฮ้ยโอ้ย ผัดหมูให้แห้งค่ะ เร่งไฟค่ะ น้ำมันหมูจะออกจากนี้ค่ะ ผัดหมูให้แห้งให้แห้งผัดหมูให้สุกก่อนนะคะทุกคน เห็นบ่ ก็เป็นเชฟเดี๋ยวก่อนพี่น้องพอหมูเราเริ่มสุก พ่อก็ผ่อนไฟลงก่อน อ่า เราจะเอาหม้อนี่ <coughs> หม้อนี่ลงนะคะ เอาลงเลย ลงเลย ลงเลย <coughs> เร่งไฟค่ะ เร่งไฟขึ้นค่ะ พอหม้อนี่บ่ทันสุกนะเราต้องเอามา สุกก่อน ข้าวสิผัดแบบแห้งๆนะคะทุกคน ผัดแบบแห้งๆ ลดไฟลงนะคะ พอแบบมันใกล้สิสุก ลดไฟลงก่อน นะคะ แล้วเราก็จะปรุงกัน ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน นี่ต้องใส่หลาย แล้วก็ ชูรส ปรุงตามใจชอบนะคะทุกคน ซอสหอย บ่มีอัน สูตรนะคะทุกคน ตามใจชอบค่ะ อืม ไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ เติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็คน ผัดแบบแห้งๆ แล้วก็ชิม ชิมตามรสชาติที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้เลย ได้ มีน้ำนิดหน่อย ใส่อันนี้หน่อย จาง กะเพราของเรานะคะ แล้วเราก็ เร่งไฟขึ้นค่ะพี่น้อง อืม พอทุกอย่างเริ่มสุกนะคะ ชิมดูก่อน ว่ารสชาติมันเป็นยังไง โอเค พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่ กะเพราของเราลงไป นี่ นี่ ลงไปเลย กะเพราของเรานะคะ อู้หอม นี่โอเคเป็นอัน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่นะคะ จะได้กินบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ นี่ เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนพร้อมเสิร์ฟ